มันยากเกินอธิบายเจ็บช้ำทุรนทุรายแต่ฉันก็ยังต้องการมา เป็นบทเรียนสอนใจหนึ่งใจนี้ ให้รู้ในบางสิ่งให้เห็นในบางอย่างปรากฏการณ์รักฉันประหลาดนักได้ยิ้มทั้งน้ำตาสุขสมและเสียใจ การได้รักใคร มันจึงเป็นเรื่องที่สวยงาม กับการได้รักเธอ ไม่สนคำตอบสุดท้ายความรักมันไม่มีคำนิยามอย่าถามว่าเป็นฉันไรเพราะฉันยังไม่เข้าใจความรักมันยากเกินอธิบายเจ็บช้ำทุรนทุรายแต่ฉันก็ยังต้องการมา การได้รักใคร มันจึงเป็นเรื่องที่สวยงาม กับการได้รักเธอ ไม่สนคำตอบสุดท้ายความรักมันไม่มีคำนิยามอย่าถามว่าเป็นฉันไร เพราะฉันยังไม่เข้าใจความรักมันยากเกินอธิบายเจ็บช้ำทุรนทุรายแต่ฉันก็ยังต้องการความรักมันไม่มีคำนิยามอย่าถามว่าเป็นฉันไรเพราะฉันยังไม่เข้าใจความรักมันยากเกินอธิบายเจ็บช้ำทุรนทุรายแต่ฉันก็ยังต้องการมา
แต่ละคนก็จะมีแต่ละ character ให้เลือกเนาะแล้วก็แบบคนหลากหลายมากแล้วก็สนุกมากในในกองถ่ายแล้วก็เล่นกันสนุกมาก
เราอยู่ในกองก็เล่นกันกินกันกินกันอะไรอย่างเงี้ย
เราก็มั่วกินเล่นไปทั่วค่ะ
เมื่อกี้ดูดูเหมือนเป็นความรักแล้วมันจะมีแบบอะไร comedy อะไรอย่างนี้หรือเปล่า มันจะทำให้คนเข้าใจผิดหรือเปล่า
เฮ้ยเราจะบอกว่ามีไม่ได้เราต้องบอกว่าต้องไปดูกันอ่า อย่างนี้ก็ไม่เซอร์ไพรส์นะครับ
เราไม่เล่าอะไรเลย
ใช่
มันมีความรักแบบไหนบ้างยังไงบ้าง
มีมันมันมีความรักความรักของพ่อแม่ความรักของพี่น้องความรักของเพื่อนแล้วก็ความรักต่าง
เอาง่ายๆคือมีแบบหลาย ๆ รูปแบบเลย
หลายแง่มุม
วิทเลิฟด้วยรักก็คือไม่ใช่ว่าความรักแบบอย่างเดียวนะคะรักทุกอย่างนะคะด้วยรักก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเรียกความรักไปเลยค่ะ
เมื่อกี้เห็นแซวบนเวทีระหว่างน้องเอกับน้องพลอยนี่คืออะไรยังไงคะเกิดอะไรขึ้นในกอง
อะไรไงครับอะไรไงครับ
อ่าน้องพลอยพูดก่อนยังไงคะ
เป็นจริงๆแบบทำให้เป็นกระแสข่าว ทำให้หนังดังทำให้หนังมาดูดัง
อ่ะเอว่าไง
เอ๊ะต่อยมะนาวมะนาวต่อยเอ๊ะอะไร
แต่ดูเขินๆนะคะ
ตลอดอยู่แล้วครับ
เอาจริงๆคือไม่มีอะไรครับเราก็แซวกันครับ
มีมูลสักนิดนึงไหมนิดนึง
ปิดท้ายเลยนะครับเมื่อกี้ก็ร้องเพลงไปฟังแล้วนะครับความรักไม่มีคำนิยามนะฮะก็อยากจะฝากทุกๆความรักนะฮะดูได้ทุกเพศทุกวัยนะครับเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีนะครับรับรองว่าหนังเรื่องนี้ต้องสร้างรอยยิ้มกับทุกคนแน่นอนนะครับ With Love ด้วยรักนะครับผมขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านด้วยครับ นะน่ารัก